สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอทวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาพบกับนาฬิกา Casio G-Shock โมเดลใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนาฬิกาโมเดลนี้เลยเจ้า GDB ห้าร้อย นั่นเองนะครับมาดูที่ tag กัน นาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อหลักรุ่นคือ GDB ห้าร้อย หนึ่ง DR รหัสบนเครื่องคือ สามห้าห้าสอง นาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นนาฬิกาแบบ Step Tracker คือสามารถที่จะนับก้าวเดินได้นั่นเองนะครับนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดนี้เป็นนาฬิกาที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาและมาด้วยกันทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน มีตั้งแต่สีขาว สีเขียว สีดำ แล้วก็สีใสนั่นเองนะครับ แต่ในวันนี้ขอเลือกเอาสีดำมาให้ทุกคนได้ชมกัน คราวนี้ต่อมาครับ เรามาดูในส่วนของแนวคิดในการออกแบบดีไซน์ของนาฬิการุ่นนี้ก่อนเลยดีกว่า แนวคิดในการออกแบบดีไซน์ของนาฬิการุ่นนี้นะครับ จะเป็นนาฬิกาขนาดเล็กกระทัดรัดทำให้เราสามารถที่จะใส่ได้ทุกๆวัน ที่สำคัญครับ นาฬิการุ่นนี้มีการออกแบบใหม่ในส่วนของหน้าปัดด้านในส่วนนี้ ถ้าเป็นนาฬิกา G-Shock รุ่นทั่วไปครับ หน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นแนวกว้างนะครับ ออกมาทางอย่างนี้ แนวกว้าง คือถ้าดูง่ายๆมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นทั่วไปนะ แต่รุ่นนี้เขาจะเป็นหน้าปัดแบบสี่เหลี่ยมแนวตั้งขึ้นมา เพราะว่าเขาต้องการให้เรานะครับสามารถที่จะอ่านค่าต่างๆ ได้ง่ายดายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวบนการดูวันในสัปดาห์ หรือการนับก้าวเดินตรงนี้นะครับ แถวกลางการดูชั่วโมง แถวล่างการดูในส่วนของปีวันเดือนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มซ้ายบนตรงนี้หนึ่งครั้งครับ มันจะเป็นการดูว่าวันนี้เราเดินไปกี่ก้าวแล้วมันสามารถดูได้ด้วยนะอ้อพูดถึงการเดินดูกี่ก้าวตรงนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นนาฬิกา G-Shock รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะไม่สามารถ reset ในส่วนของ step หรือการเดินที่เรามีการนับไว้ได้ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้อง reset คืออย่างนี้นาฬิกา G-Shock เนี่ยนะครับเขาจะนับค่าการเดินจากการแกว่งแขนเกิน สิบ วินาที แล้วเพื่อนๆนึกภาพเรากำลังขับรถยนต์อยู่ใช่ไหมเราหมุนพวงมาลัยอยู่มันก็มีการนับค่าการเดินแล้วอะซึ่งมันจะทำให้การเดินของเราเนี่ยไม่เกิดเออไม่ไม่ไม่มีความเที่ยงตรงนั่นเอง แต่รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับสมมติผมแกว่งแขนมาทั้งวันแล้ว แล้วตอนเย็นเนี่ยผมจะไปออกกำลังกาย ผมก็ทำเพียงแค่ตรงนี้ฮะเมื่อเราอยู่หน้าแรกนะ กดปุ่มซ้ายบนแล้วก็ขวาบนตรงนี้ค้างไว้แบบนี้ มันจะขึ้นเคลียร์นะครับอ่ะเห็นไหมค่าก็จะเป็นศูนย์ผมก็เอานาฬิการุ่นนี้ไปเดินเลยตอนเย็นเดินหนึ่งชั่วโมงจะได้รู้ว่าเราเดินไปกี่ก้าวแล้วมันสามารถทำได้นี่คือจุดเด่นของนาฬิกาโมเดลใหม่ล่าสุดรุ่นนี้เลยนะครับและต่อมาพูดถึงโมเดลใหม่ล่าสุดไอ้ตัวนี้โมเดลใหม่ล่าสุดนี้นะครับมีการคิดค้นในส่วนในส่วนของการออกแบบตัวเรือน และโครงสร้างการกันกระแทกแบบใหม่ทำให้นาฬิการุ่นนี้สามารถกันกระแทกได้และสามารถกันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตรด้วยกันนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับและต่อมาถ้าเพื่อนๆดูโครงสร้างของเขานะจะเป็นลักษณะเหลี่ยมๆแบบนี้คือตรงนี้แหละคือในส่วนที่เอาไว้ป้องกันแรงกระแทก และดูที่สายสายก็มีการออกแบบใหม่ทั้งหมด ผมชอบส่วนนี้ไอ้ส่วนข้อต่อเนี่ยมันทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็มีความสวยงามนะครับ สายก็จะเป็นแบบนี้เลย วัสดุนะครับสายเนี่ยจะเป็นเรซินกระจกจะเป็นกระจกแบบ mineral glass หรือกระจกแข็ง สายจะเป็นเรซินทั้งหมดนะครับ ฝาหลัง ฝาหลังจะเป็น stainless steel ทั้งหมดเลย สินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้าจากบริษัท ซี เอ็ม จี แล้วก็เป็น Japan Movement คือเครื่องทำในประเทศญี่ปุ่นนะครับ และนอกจากนี้เมื่อกี้ให้ดูกระจกไปใช่ไหมกระจกจะเป็นแบบ mineral glass ในส่วนของหน้าปัดด้านในเนี่ย ตอนนี้ที่ G-Shock ออกมาเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ สาม สีมาตรฐานจะใช้หน้าจอแบบนี้ทั้งหมดเลย คือหน้าจอแบบ reverse แอล ซี ดี หรือ dark แอล ซี ดี หน้าจอแบบนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพี่มันจะดูเวลาได้ง่ายไหม จากการทดสอบของผมนะครับพบว่าพอเป็นหน้าจอที่ตั้งแนวตั้งแบบนี้ มันทำให้เราสามารถดูค่าต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับ ขอ test ให้ดูเลย ถ้าเป็นกลางแดดจะเป็นแบบนี้เห็นไหม มันสามารถอ่านค่าต่างๆได้ง่ายมากๆ นี่คือการ test กลางแดดนะครับ ต่อมาในร่มครับ ถ้าเป็นในร่ม การ test ค่าในร่มนะครับ ดูเวลาในร่ม ก็สามารถดูเวลาได้ง่ายเช่นกันนะครับ และอีกอันนึงครับ การดูเวลาในตอนกลางคืนอ่าตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะอยากจะรู้แล้วว่า รุ่นนี้ไฟเป็นยังไงบ้าง การดูเวลาตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ รุ่นนี้กดปุ่มขวาบนตรงนี้ มันจะเป็นปุ่มไฟนะครับ และถ้าเรากดปุ่มค้างไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะสังเกตว่าจะมีคำว่า แอล ที ปรากฏขึ้นตรงนี้ สังเกตเห็นชัดๆไหม แอล ที เห็นชัดไหมครับอ่ะ แอล ที ตรงนี้เห็นไหมมันจะเห็นขึ้นตรงใต้เลขสี่จะมีคำว่า แอล ที อยู่ แอล ที คือระบบ Auto Light นั่นเองนะครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถใช้งานระบบ Auto Light ได้นะครับ โอเค ปิดไฟดีกว่า ถ้าปิดไฟจะเป็นแบบนี้ เวลากดไฟ ไฟจะเป็นไฟแบบ Super Illuminator มีความสว่างมาก สามารถตั้งไฟได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า วินาทีจนถึง สาม วินาที และพอพลิกข้อมือไฟติดเนี่ยจะสังเกตว่ามันมันอ่านค่าได้ง่ายนะครับ การพลิกข้อมือไฟติดต้องทำตามองศาเท่านั้นถึงจะติดนะครับ นี่เลยทำให้เราสามารถอ่านค่าในตอนกลางคืนได้ง่ายมากๆสำหรับนาฬิการุ่นนี้ สรุปสำหรับการดูเวลานะ รุ่นนี้ดูเวลากลางแดดก็มองเห็นชัด ในร่มก็มองเห็นชัด กลางคืนก็มองเห็นชัดเช่นกัน เมื่อกี้พูดถึงในส่วนของไฟไว้ใช่ไหมพอมีไฟแบบระบบพลิกข้อมือไฟติดเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่านาฬิการุ่นนี้นะครับจะเป็นนาฬิการะบบถ่านทำให้เวลาที่เราใช้งานนาฬิการุ่นนี้ต่อถ่านหนึ่งก้อนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สอง ปีนะครับสรุปคือถ่านรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ สอง ปีนะครับโอเค ต่อมาคราวนี้มาดูฟังก์ชันพื้นฐานกันบ้างดีกว่าเอาละกดได้ดูเลยกดปุ่มซ้ายล่างนะครับอย่างแรกเลยที่เราจะเจอคือ stopwatch นี่ปุ่มซ้ายล่างนี่คือปุ่มโหมดนะ stopwatch คือนาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้ Record ครับมาดูค่า Record ต่างๆที่เราได้เดินไปนั่นเองว่าเดินไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ต่อมา timer นี่คือการนับเวลาถอยหลังนะครับเพียงแค่เราตั้งนับเวลาถอยหลัง สิบ นาทีก็สามารถตั้งได้เลยนะครับตั้งได้มากถึง ห้าสิบเก้า นาทีเลยทีเดียวนะครับโอเคกดปุ่มซ้ายล่าง ดี ที คือ Dual Time การดูเวลาต่างประเทศนั่นเองนะครับ Duo Duo แปลว่าสอง Time ก็แปลว่าเวลาคือการดูเวลาสองประเทศนั่นเองนะครับต่อมากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่ Alarm รุ่นนี้สามารถตั้งปลุกนะครับการตั้งปลุกของเขาเพื่อนๆดูนะ กดปุ่มขวาล่าง มันสามารถตั้งปลุกได้มากถึงห้าครั้งด้วยกันแล้วก็มีการตั้งเตือนรายชั่วโมงได้นะครับนี่คือการตั้งปลุกของเขานะครับโอเคกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งก็จะเป็นการออกสู่การดูเวลาหน้าแรกนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือบ้างไหมรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ง่ายมากเพียงแค่กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับ พอดีผมทำการเชื่อมต่อไปแล้วเอาให้ดูแอปด้วยแอปมันจะชื่อแอปนี้ครับก็คือในส่วนของ Casio Watch นะครับเพียงแค่นะครับเรากดปุ่มอ๋อไหนๆก็ไหนๆละ ให้ดูอีกอันหนึ่งก่อนดีกว่าคือ Phone Finder ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่คนชอบใช้กันมากๆนะครับเนื่องจากผมได้เชื่อมต่อกับมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดปุ่มขวาล่างตรงนี้ ค้างไว้แบบนี้ มันจะขึ้นคำว่าไฟล์นะครับ แล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปที่โทรศัพท์มือถือ ให้โทรศัพท์มือถือมันส่งเสียงดังขึ้นมา แบบนี้เห็นไหม มันส่งเสียงดังขึ้นมา เราก็สามารถที่จะหาโทรศัพท์มือถือของเราได้แล้วนะครับ พอเราจะกดหยุดให้มันไม่ส่งเสียงก็สามารถกดปุ่มต่างๆเนี่ย มือถือก็จะหยุดส่งเสียงทันที อ่า นี่คือวิธีการใช้ที่มันง่ายมากนะครับ คราวนี้ผมขออนุญาตเชื่อมต่อให้ดู กดไปที่แอปก่อนนะ แอปชื่อ Casio Watch นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอกด back นิดนึงนะครับ อ่า นี่เลยนี่เลย เวลาเชื่อมต่อมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่มันจะขึ้น อ่า ตอนนี้ไม่เชื่อมต่อนะ มันจะขึ้นว่า no connection แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับ กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ ค้างไว้ อ่ะ มันจะขึ้นอ๋อโทษทีฮะผมกดผิดโทษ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 เอาใหม่เอาใหม่ใหม่พอดีกดแล้วมือหลุดหนึ่งสองอ่านแบบนี้ ซี เอ็น ซี ที ขึ้นมาปั๊บเราก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างนาฬิกากับโทรศัพท์มือถือเห็นไหมเชื่อมต่อได้ง่ายมากนะครับทำให้เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆผ่านโทรศัพท์มือถือได้นอกจากนี้พอเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วนะเวลาของนาฬิกาเนี่ยมันจะมีความเที่ยงตรงแม่นยำเพราะว่ามันจะอิงกับโทรศัพท์มือถือที่เราใช้นั่นเอง การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับมันจะทำให้เราสามารถตั้งค่าต่างๆได้ง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็น World Time Stopwatch นะครับ Timer การนับเวลาถอยหลังหรือการใช้ Phone Finder หรือถ้าเข้าไป Watch Setting ครับเราจะพบกับการตั้งค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสียงปุ่มไฟในส่วนของ power saving การประหยัดพลังงาน Summer Time เห็นไหมมันสามารถตั้งค่าได้ง่ายมากๆเลยนี่คือการเล่นกับโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะโอเคคราวนี้กลับมาดูที่นาฬิกากันต่อผมขออนุญาตสรุปขนาดน้ำหนักแล้วก็ราคาของนาฬิการุ่นนี้เลยดีกว่านะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลซึ่งถือว่าเป็นนาฬิกา G-Shock ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับจัดว่าค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวจะเหมาะกับใครล่ะเหมาะกับผู้ชายแขนเล็กเหมาะกับผู้หญิงหรือเหมาะกับคนที่ต้องการออกกำลังกายแล้วใช้นาฬิกาแบบตัวเรือนเล็กๆอันนี้เหมาะเลยนะครับความลึกของกรอบครับรุ่นนี้มีความลึกของกรอบเพียงแค่ สิบเอ็ด มิลเท่านั้นถือว่าบางมากใส่กับเสื้อแขนยาวได้ง่ายๆเลยใส่กับเสื้อเชิ้ตได้ง่ายเลยนะครับน้ำหนักนาฬิการุ่นนี้มาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กรัมซึ่งถือว่าเบามากๆนะครับสำหรับราคาในปัจจุบันถ้าเป็นราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับมันจะอยู่ในเรทประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทถามผมว่าราคานี้กับฟังก์ชันแบบนี้นะครับคุ้มไหมผมถือว่าคุ้มมากเพราะมันสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้สามารถที่จะเล่นในส่วนของ Auto Light ได้นะครับมีระบบ power saving สามารถนับก้าวเดินได้จัดเป็นนาฬิกา G-Shock อีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆแต่จะไม่เหมาะของเอ่อแต่จะไม่เหมาะกับคนที่แขนใหญ่แขนใหญ่ใส่ไม่ได้แน่นอนกับนาฬิการุ่นนี้นะครับโอเคสรุปสุดท้ายละรุ่นนี้มันมีอะไรเด่นบ้างอย่างแรกเลยนะครับคือรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีข้อที่หนึ่งนะครับถูกออกแบบให้มีขนาดสี่เหลี่ยมที่กระทัดรัดแต่อ่านค่าต่างๆได้ง่ายมากนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับนาฬิการุ่นนี้นะครับมีโครงสร้างการกันกระแทกแบบใหม่นี่คือข้อที่สองครับและข้อที่สามครับนาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถจับคู่กับโทรศัพท์มือถือได้ก็ทำให้เราสามารถตั้งค่าได้ง่ายแล้วก็อัปเดตเวลาได้ง่ายแล้วก็ใช้ระบบ Phone Finder ได้และข้อที่สี่ข้อสุดท้ายครับระบบไฟเป็นแบบระบบไฟ Super Illuminator ซึ่งสว่างมากๆในตอนคืนทำให้เราสามารถที่จะดูเวลาได้ง่ายมากนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดของนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้นั่นเองนะครับโอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้ด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเอานาฬิกาดีๆแบบนี้มาแนะนำให้อีกนะครับโอเค ไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ